ดูทีมงานกินข้าวร้อนๆครับ
เดี๋ยวเราไม่กิน
กินข้าวร้อนๆนะ วิถีทีมงานหกล้อ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
ร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ
โอ้ยเสียดายดีบาทนี่พี่น้องเลย
ร้อนไหมครับ
โอ้ยเย็นสบาย
โอ้ กินข้าวร้อนๆกินเสร็จแล้วก็น่าจะรอแมคโครครับแล้วก็เริ่มงาน
ทำเค็มๆมาอย่างดีนะ เดี๋ยวใช่เราชอบกินเค็ม
ที่ปากทางให้พี่เหลาดันไปเลยไม่ต้องถอยเข้าไป
กูทำทางอย่างฟรีแล้ว
ฮะ
ทำทางอย่างฟรีแล้ว
อ๋อ ถอยลงไปวุบเรียบร้อยเลย อันนี้เข้าคุกครับโอ้ไม่ใช่
ข้าวคลุกข้าวคลุก
โอ
คูซะเสียเลยข้าวคลุกข้าวคลุก
้
อยู่กับเล็กสุนจวนคนหนึ่งนะอืม
ครับเห็นลงเลยครับนี่พูดแต่เล็กสุดยอดอยู่นั่นแหละครับ
อืมพูดไปก่อนนะมัน วะ
อะไร
น้ำอันนี้น้ำน้ำที่อยู่นี่
อ๋อนึกว่าน้ำปลาเฮ้ยน้ำปลาเป็นงานเข้าเลย
อ่า คิดว่าน้ำปลา
เช็คดินก่อนสินะ
โอ้โหเต็มเต็มเลย
นนไปได้ไงวะ
อืม
ปลาปลาก็เป็นเอาเลยว่า มันเป็นรถบุบหน้า
วันนี้ทีมงานเราก็ได้ต่อลมหายใจของรถไปอีกแล้วครับ
ลมหายใจ คือยัง
จ้าหนูต่อลมหายใจยัง
ลมหายใจ
เป่ากองไง โอ้แต่รถหนูไม่มีฝุ่นหรอกบางฝุ่นน้อย ดูบางฝุ่นเสียทรงแล้วครับโอ้ช่างไม่ได้มาตรฐานครับ นั่นน่ะ ช่างใส่ไม่ได้มาตรฐาน
เอาช่างเรื่องมาประกอบเนาะเคยได้ที่ไหน
ต้องเอาช่างประกอบมาหรือ
อืม
เสียทรงหมดแล้ว มันเป็นอะไรเหล็กมันเป็นอะไรหนูมันเบี้ยววะ เนี่ยบางฝุ่นเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้
มันก็เป็นเด็กมันเลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน เหล็กมันเบี้ยวแน่นอนเลย อืมเนาะ ใส่เหล็กก็ใส่บางๆนิดเดียวใครเป็นคนคิดนี่ คิดว่าอีกกี่วันจะเสร็จครับตรงนี้
แล้วบอกว่าสิ้นเดือน
สิ้นเดือน โอ้ หมดกำลังใจทำงานเลย แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าไปอยู่ตรงช้างนั่นแหละอยู่ตรงเนี้ย ดีกว่าไปอยู่ตรงตรงไหนบ้าน บ้านที่ผม
บ้านสันติสุข
เออสันติสุข ว้า อืมอยู่นี่ยังมีข้าวกล่องกินสบายนี่ ไม่น่าไม่มีอะไรเลย ร้านค้าก็ไม่ค่อยมีอะไรกิน อยู่นี่สบายกว่าเยอะเลยอ่ะ นี่ครับ ทางวิ่งสบายด้วย อืม ขับรถปั่นสล็อต <laughs> ตกข้างทาง ดูครับคันนี้ครับแต่ก่อนยังจวดอะทุกวันนี้หมดนะครับไม่จวดแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ต้องไปเจอถนนดำ
ฮะ นนดำวะ ทำไมกำลังมันหายเนาะเมมเลย แต่ควันขาวมากเลยเนาะ ควันนี่ เออพอๆกับคันนี้เลยนี่ เนี่ยควัน
ควันมันไม่มีสีชมพูหรอกเนาะ
อืมมันผมว่าจะทำควันสีแดงอยู่เลยให้ช่างกระจูนให้ สีแดงเลยเสื้อเท่เลย <laughs> นะรถติดเนาะสีแดง พี่แบ่งลูกน้องพี่ด้วยวะ ลูกน้องพี่
เดี๋ยวเขากินโฟม
น้ำ เอาให้มันช่วยโบกรถ
อืมเรียบร้อย
ตกข้างทาง
มันลือหวัง
ไอไฟท้ายนั้นแกก็ดีอยู่แล้วเนาะทำไมใส่นี่หรอเป็นไร ไฟท้ายยึดญี่ปุ่นอ่ะอีกอันหนึ่ง แต่เหล็กอย่างหนาด้วย เหล็ก สงวนศักดิ์ครับ ชนยกได้
ทำมันเอง ทำมาแก้วพูดมาสวยเหลือเกิน
ยุงเยอะไหมพี่เมื่อคืน
ไม่รู้หรอก
เมา
อืม
หลับเลย
ก็ปิดกระจกไว้เคยจะมียุงมั้ง
โอ้ขาดอากาศหายใจเหรอพี่
พัดลมเบอร์แปดเนาะ
สตาร์ทติดไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ ถึงตอนเที่ยงก็กดเลยครับที่กินข้าว เอออากาศเย็นดีครับวันนี้ แต่ก็ร้อนอยู่นะ <laughs> อากาศอากาศเย็นดีครับวันนี้แต่ก็ร้อนอยู่นะ เรามาสตาร์ทรถกันครับ แน่โอ้กำลังสตาร์ทเลย นี่ให้เสียงใหม่ติดติดมันหายก่อนนะ มา ปึ๊บหายแล้วค่อยสตาร์ท เซนเซอร์มันทำงานครับ เสียงท่อยังโหดอ่ะโอ้โหท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับไปจะไปล้างกันครับ เออ เดี๋ยว พร้อมพร้อมพร้อม เฮ้ย อ๋อตั้งแต่เมื่อวานแน่นอนเลยเนี่ย มันชอบไม่สนิทไหมประตูฝั่งเนี่ย ไม่รู้เป็นไร ทำอะไรท่านโอ ทำอะไรครับ
แก้ว
ฮะ
ฝาแก้ว
อ๋อปากนกแก้ว โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อู้ทำไมเป็นอย่างนี้นี่ ตั้งปากนกแก้ว